เพื่อนๆป๊อบคอนคนรุมค่ะ เพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ยคนเยอะขนาดนี้ กลิ่นนี่หอมออกมาเลยค่ะโมยืนประมาณ3 เมตรนะคะกลิ่นหอมมากโอ้โหเยอะมากๆเลยมีรสอะไรอร่อยบ้างคะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นรสเค็มค่ะอันนี้เป็นรสหวาน
อ๋อ
อันนี้รสชีส แล้วก็อันนี้เป็นรสชีสค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะขายตลาดหน้าค่ายก็ตลาดศรีนครนะคะยิงตรงความอร่อย นี่ลูกค้าเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆดู คือความเยอะ อันนี้คือป๊อปคอนออกมาแล้วต้องเป่าหน่อยนึง
เป่านิดนึงค่ะ
อ๋อเพิ่มความกรอบเหรอคะ
ออกมาใหม่ๆมันจะเหนียวนะคะ
อ๋อ ออกมาใหม่ๆจะเหนียว
ถ้ามันอุ่นแล้วมันจะกรอบแล้วก็ร่วน
ป๊อปคอนต่อคิวนะคะคิวเยอะมาก อันนี้เป็นรสหวานใช่ไหมจ๊ะ
รสหวานค่ะ มีหวานเค็มชีสช็อกโกแลต sour cream บาร์บีคิวนะคะ แล้วแต่เลย
ถุงเท่าไหร่คะเนี่ยใหญ่จัง
20 บาทจ้ะ
20 บาทเยอะมากค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆถุงละ20เยอะมาก ค่ะ เขาก็ช่วยกันหลายคนนะคะ
สั่งได้เลยนะคะ
ให้กันแบบเต็มเต็มถุงกันเลยนะจ๊ะเนี่ย โอ้โห นี่จ้ะ มัดใส่ถุงนะจ๊ะ ก็เป็นแบบใช้ยางวงมัดนะจ๊ะ แล้วก็ไอเครื่องเตาอยู่นี่นะคะนี่ มีทั้งหมด4เครื่องเลยนะคะเนี่ย ช็อกโกแลต sour cream ชีสเค็มหวานนะจ๊ะ ก็มีถุงมีโลโก้อะไรอย่างเงี้ยจ๊ะ ป๊อปคอนมือปืน ตี 5ถึงเที่ยงเลยนะคะ ก็ให้แม็กไปต่อแถวแล้วนะคะ มันพองมันกรอบคือน่ากินมาก ใส่แล้วนะจ๊ะใส่เพิ่มดูความใส่ นี่ค่ะ ออกมาแทบไม่ทันเลยนะเพื่อนๆอะไรอ่ะป๊อบคอนวีดีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราต้องชิมกันเลยนะคะ ขายมากี่ปีแล้วคะ ขายมา6 ปีแล้วนะคะได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะจ๊ะนี่ค่ะแต่โมจะซื้อไส้หวานไปแล้วก็ซื้อชีสไปนะคะน้องสาวชอบกินชีส ค่ะ ไส้หวานนี้ต้องรอคิว เขาก็จะออกมา คืออันนี้ทำ4 อันเลยนะคะ มี4 เตาเลยแล้วก็แบบโหยังทำไม่ค่อยทันเลยนะจ๊ะเนี่ย ลูกค้าเยอะจริง ปกติลูกค้าร้านป๊อบคอนก็เรื่อยๆนะคะแต่ร้านนี้คือต้องต่อคิวอะค่ะเนี่ย
ชีส แขนครึ่งพี่ไม่มองได้ไหม
ไส้หวานขายดีเพราะว่ามีความหอมเนยแล้วก็แบบกลิ่นหอมหวานนะคะเพื่อนๆ นี่ดูดิให้เต็มถุงเลยอะ เขาก็แบบ นี่นะคะ มัดปากถุง เขย่าเขย่าแล้วมัดปากถุงให้ได้นะคะเนี่ย ท่านหนึ่งก็แบบซื้อหลายถุงเลย ซื้อประจำเลยไหมคะเนี่ย ถ้าอยากกินก็ซื้อเนาะ นี่จ้า หวานเค็มเขาจะแยกถุงให้นะคะ
จ้า
ค่ะ
ชีสราคาไหน อีก4 ถุง เอาสี่นะ เดี๋ยวลูกค้ามา ได้ เดี๋ยวรอบต่อไปนะ มีชีสหนึ่งกับชีสสี่
โอ้โห นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ลูกค้าเยอะเลย มีแบบสั่งด้วยนะคะสั่งไว้ก่อนนะจ๊ะ ด้านข้างก็ขายน้ำมะพร้าวด้วยนะจ๊ะนี่ ยาวแท้ถึงตรงนี้เลยนะจ๊ะ ป๊อบคอนคิวยาวจ้า แม่ค้าค่ะรสอะไรขายดีสุดนะคะ
หวานค่ะหวาน
รสหวานหวานเป็นพระเอกนะคะจะขายดีสุดเลยนะจ๊ะ
หวานหนึ่งเค็มหนึ่งของใครจ๊ะ
หวานเค็มชีสอ๋อ
หวาน
sour cream ก็มีเหรอคะ
ชีสมีค่ะตอนนี้มันหมดแล้วกำลังทำ
อ๋อกำลังทำนะจ๊ะ
อย่างเดียวป่ะจ๊ะ ได้เลยใช่ปะ ได้เลยจ้า
นี่เค็ม
ขอบคุณนะคะ
รสหวานนะคะจะเป็นพระเอกของร้านป๊อบคอนแห่งนี้เลยนะคะ
อันนี้ช็อกหนึ่งหวานที่
ช็อกโกแลต
หวานสองหวานสองขาดหวานอีกหนึ่ง
อ๋อ ช็อกโกแลตจะ25 บาท
จ้าช็อกชีส
นะจ๊ะ
sour cream บาร์บีคิว25จ้ะ
จ้า
ถ้าหวานจะเค็มถุงใหญ่ๆ20 บาท
อ๋อจ้า ถ้าเพื่อนๆมาที่ค่ายจิรประวัตินะคะก็ขอเชิญแวะที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ แต่โมจะชิมให้ดูเลยวันนี้ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเขาต้องเป่าพัดลมก่อนนะจ๊ะเพราะว่าถ้ามันออกมาตอนแรกมันจะเหนียว หอม หอมหอมหอม ก็เป็นแผนกมัดนะจ๊ะ เร็วมากหมดเร็วมากชีสนะคะนี่เขาก็จะใส่ผงชีส เอาเลยนะจ๊ะ ได้แล้วจ้า
ไม่กินเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ของ
ไม่เป็นไรอันนี้
อ๋อ
แค่หวานหนึ่งกับชีสหนึ่ง
อ๋อขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปชิมให้เลยทุกรส
ขอบคุณนะคะ
ค่ะไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะโมซื้อ2รสแล้วก็แม่ค้าให้ฟรีนะคะ2ชุดจ้ะเรามากินรสชีสกันก่อนโมชอบกินรสชีส
มันเหลือน้อยจัด ลงนัดเล็กๆอ่ะค่าที่ตั้ง20
นี่แม็กดูดิ
บาทอะไรก็ล่องไปเลยนี่แหละวิ่งซื้อน้อย โหแต่ ผมว่านะหาช่วงนี้เสี่ยงฝน
หอม หอม
เดี๋ยวมันเสียอารมณ์ไม่ใช่พอลงเสร็จคนเดินฝนตกหมด
กินเลยค่ะ กรอบหอมนะคะ หวานเค็ม เขาอัดมาไงนี่ค่ะ หอมมาก
ดมหน่อยดิดมหน่อย
นี่ค่ะ ทำไมมา หอมมากนี่ เดี๋ยวกินกันเลยนะคะ แบบมันฉ่ำไปด้วย เนยนะคะเนี่ย
นี่
อร่อย ทั้งอันนี้คือเคลือบเนยไปเลยอ่ะ หวาน หอมเนยค่ะ หวานหอมเนยกรอบนะคะแล้วก็มีเค็มนิดๆเข้ากันมาก มาลองนะคะเพื่อนๆต่อไปช็อกโกแลตช็อกโกแลต นี่ เคลือบคือเคลือบเต็มอ่ะ ดูสิคะเพื่อน ช็อกโกแลตอร่อย ก็เค็มปกติ เด็ดร้านนี้ต้องมาลองค่ะดูนี่เพื่อนๆ คนยังรุมอยู่เลยนะคะ รุมตลอดเวลาเรียกว่าทำไม่ทันเลยอ่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ฝากมาเที่ยวที่ตลาดนัดค่ายจิรประวัติแห่งนี้นะคะมีของกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ